คุณแกบอล แกแบบ โปรเติม เพจฉัน แก้ไขโพสต์ เอ้ามันแก้ไขโพสต์ไม่ได้แก้ไขวิดีโอแบบทั้งสุด เข้าใจแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ยอดเยี่ยม ปึ๊บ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  แชร์สักครู่ แชร์แป๊บนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเพิ่งนี่กลับมา stream ไปนี่อยู่ไปนั่นเวลอยู่พอเวลแล้วแม่งหลับแล้วมันไม่ค่อย ตื่น เดี๋ยววันนี้ stream ทุกวันแล้วหาเงินเติมเงินเปิดไข่หน่อย เดี๋ยวแชร์แป๊บนึง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซิมเมอร์หน้าใหม่นะฮะ ปึ๊บ เอา โอ้มันเปลี่ยนไอ้นี่ไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้เหรอวะ เปลี่ยน description ไม่ได้เหรอ อ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้เหรอวะ อยากเปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนหัวข้อยังไงวะเนี่ย นี่ก็ว่าอยู่กลัวเพื่อนว่าอยู่ เดี๋ยวรอกิจกรรมคูณ2เอ้ยกิจกรรม2 ปี เดี๋ยว stream เก็บเวลแบบสไตล์แบบ ยาวๆดันปลารัวๆครับ เดี๋ยวใกล้ตื่นเดี๋ยวใกล้ตื่น เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง ไม่นั่นไม่ได้อะต้องไหนเดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ ต้องไหนเดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ แชร์ เพิ่มเติม แชร์ไปยังกลุ่ม จะรับการ์ดพิวนี่ด้วย จะทำเซตใหม่ลองทำเซตเอิร์ธได้ จะลองทำสายเอิร์ธไดรฟ์ จะไม่รู้จะรุ่งหรือจะร่วงต้องลอง เดี๋ยววันนี้ได้เคดีธนาแล้ว เดี๋ยวนี้ได้เคดีธนา ก็มีเงินไปเติมเปิดขายแล้ว ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ทอเหรอ แชร์รับของนะรับการ์ดพิวนี่ 3,500 นะครับ2ใบใครมีขายก็ ทักมาได้เลย แชร์ไปยังกลุ่ม ตลาดซื้อขายชาออแถมดราม่าอ่ะขออีกสักกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยววันนี้การ์ดเป็นเลีย การ์ด DY KD ธนา drop แน่นอนใน stream ใครจะซื้อเตรียมทักได้เลย <laughs> ลง2ดันพร้อมกันนะฮะ2จอ โอเค ใครมีการ์ดพิโอนี่ขาย 3,500 จะขายได้ ขายทักมาได้เลยนะครับ ขอเดลก่อนโอนนะฮะ เครดิต stream เลย โอ้ฝนตกหนักนี่ stream จะรอดไหมเนี่ย ไป ใบแรกก่อนเลย มาเร็วเคมเร็ว เดี๋ยว stream เก็บเวล ดันปลานี่เดี๋ยว ไว้ตอนกิจกรรมนะ แบงค์ลองดูเสียงใหม่เสียงไมค์เป็นไงบ้าง ดีไหมหรือว่ามันต้องปรับอะไรปะ พอดีไม่ได้ stream หลายวันแล้วลองไปปรับเซตไมค์ โอ้ข้างนอกฝนตกหนักหนักมาก เดี๋ยว กลับมา stream ทุกวันตอน 2 ทุ่ม เสียงไมค์ดีใช่ไหมโอเค ไม่ถ้าเกิดเสียงไมค์ดีเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง วันนี้การ์ดเดี๋ยววันนี้การ์ด drop เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลย หาเงินเปิดไข่หน่อย อยากได้ประดับใหม่จะลองไป Earth Drive ในแลบ5หน่อย จะได้ไม่ต้องปั้นซอ กิจกรรม2 ปีนี่โครงการจะปั้นซอตัวใหม่ จะได้ไม่ต้องทำ160นั่นแหละวะเนี่ย มั่วๆไปเอ้าได้เฉย <laughs> สู้ๆเหรอ เฮ้ยชีวิตมันต้องสู้ชีวิตดิ <laughs> อย่าเรียกผมว่าเสี่ยครับ ทุกวันนี้นี่นอนกี่ชั่วโมงยังไม่รู้เลยเนี่ย ไป อีฟิเนียทัวร์นาเมนต์อีก เป็นเลียไปดีวายขอดีวายไป ได้มีของให้ซอ ชีวิตแม่งสู้ รับผมไปอยู่ในทีมไม่ดีเปล่ารับผมไปอยู่ในทีมอะไรนะ เห็นเปิดทีมไม่ได้เหรอ เปิดเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะค่าย สตรีมเมอร์เหรอยังไปเปิดกับเพื่อนอะ รับผมไปเป็นสตรีมเมอร์ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ นักแข่งไงแข่งอะไรกับเขาวะ ก็เดี๋ยววันนี้ลงเซนแลบ ลงเซนแลบ9ตัว genetic อยากมี moment แบบว่าการ์ด drop คา stream มาเขาบ้าง นีโม่มันคือใครอ่ะ เด็กไอ้คนในสังกัดเหรอ โอ้โหไอ้นี่ไม่ได้โอ้โห งานเข้าเลย โอ้โห รีคอมลืมเช็ค macro ของ Logitech ใช่ใช่ใช่ ลืมเช็ค macro Logitech โอ้ตายแล้ว โอ้โหเล่นเองนี่ตายโหงตายห่าเลยเนี่ย โอ้ตายลง stream ก่อนได้ไหมเนี่ย พลาดเลยพลาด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 อย่างแรง ไอเราต้องใช้เวลาทุกวินาทีมีค่าเราต้อง โอ้โหฟ้าแรงมากจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ macro ใช้ไม่ได้อยากจะบ้าตาย ลืมเช็คก่อนเข้า stream พอดีรีคอมแล้วบางทีมันแบบมันใช้ไม่ได้ไง ไม่ไงอีกจอหนึ่งมันง่ายอ่ะมันไอตัวมันใช้ hit log ของ Ranger มันก็ยิงไปแค่ฟังเสียงว่ามันตายแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว ทำ SVD ให้ได้193แล้วก็ cri rate เยอะๆหน่อย ก็ใช้ได้ไหมเนี่ย นี่คือปัญหา macro ใช้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวต้องเอาใช้ macro ไอ้นี่ดีกว่า ขอ set macro จากคีย์บอร์ดแป๊บ โอ้ยไฟตก จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมันเป็นแรงมากเลยอ่ะ ไม่น่าจะรอดหรอก ดูท่าแล้ว โอ้โหแล้วการ์ดตัวนี้ ไม่มีดิโอ้ <laughs> เฮ้ยใจเย็นสักแป๊บนึงขอดูสักแป๊บนึง แต่นี่มาโครไม่ได้เช็คด้วยโอ้โหเซ็งอ่ะ ขอใช้เป็น SteelSeries อ่ะ SteelSeries ปรับหน่อยสิ SteelSeries F9 macro M แป๊บนึงนะครับขอทำ macro แป๊บหนึ่ง F9 10 millisec น่าจะได้ F9 F9 ลองดู นี่เพิ่งทำประกอบคอมมาใหม่ด้วยแต่ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อน ทำงานร้านคอมอะ เดี๋ยวนี้ต้องไปสั่งประกอบร้านคอมก็เอง ไอ้ที่อื่นมันก็ตกเหมือนกันนะตกเหมือนลพบุรีแหละ โอ้ลืม White position 0อ๋ออยู่ฝั่งทนเหรอ ประกอบเครื่องเป็นแสนที่ไหนแล้วเราทำงานร้านคอมเราก็รู้เราก็ใช้แค่ CPU แรงๆก็พอแล้ว อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ มาน้อยมาน้อยบีวิงเลยจ้า เราเน้นทำรอบไวครับ โอ้ยฟ้าจะผ่าไปเนี่ย โอ้โห แต่ stream จีนี่ก็ฟ้านี่มาแล้ว โอ้โหต้องมานั่งกดคลิกเองอีก ตัวแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวรอดูหน่อยว่า มันจะรอดไหม มันไม่ใช่ชิวลิงเดียวมันเป็นของไทยทำอ่ะมัน 0.8 กำลังดูแบบอยากรู้ว่า 0.8 มันจะไหวไหม ไออย่างชิวลิงมันแบบมันตัดหายไปศูนย์เลยใช่ไหมเพราะว่ามันใช้2วงอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้อันนี้ของมันของไทยทำเองอ่ะ มันเหลือ 0.8 วิ ก็รอดูพวก รอดูสตรีมเมอร์แบบคุณมุงแม็กอะไรเขาจะเป็นคนทำดูว่ามันเอา90อะไรเนี่ย รอดูรอเกาะคนอื่นเขาดูว่ามัน work ไหมถ้า work ก็ทำ ลองดูมันมีโปรใหม่มา มันมีโปรใหม่เติมมา ไอ้แหวนไอ้ไข่ใหม่ ว่าจะเติมอยู่ ใช่ชิวลิงมันลดทั้งหมดเลยไงแต่เนี้ยมันลดแค่ 0.8 ชิวลิงแบบมันตัดไปหมดเลยแต่อันเนี้ยมันตัดเหลือแค่ 0.8 แต่ของซอมัน1 วิมันก็ยังพอใช้ได้ไงแต่ว่ามันได้แค่